ถัดมาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของผู้รับมรดกที่คุณปานเทพเอามาเปิดว่าเนี่ยพอดีเลยช่วงนั้นที่มีข่าวว่าคุณหมอธวัชชัยจะไปบินไปเอาโทรศัพท์เนี่ยมันมีอีเมลเข้าคุณแตงโมว่ามีผู้รับมรดก
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์พอรู้ว่า DSI ต้องการโทรศัพท์น้องแตงโมรวมไปถึงหมอธวัชชัยบินไปอเมริกา
ไปรับโทรศัพท์มา
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าก่อนที่จะมีความพยายามเข้า iCloud ของคุณแตงโมวันนั้นเนี่ยคงจะร้อนกันมากนะครับ
ที่คุณปานเทพพลาดในสิ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือบอกว่ามันคือการร้องขอเพื่อเข้าเป็นผู้รับมรดกคุณปานเทพเข้าใจว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายที่ส่งคำขอแล้วบังแจ็คสามารถปฏิเสธได้ทั้งที่มันก็เขียนอยู่จดหมายนี้ก็เขียนอยู่ว่าผู้รับมรดกได้ถูกเพิ่มเข้าไปในบัญชีเรียบร้อยแล้วไม่ใช่ส่งคำขอถึงบังแจ็ค หรือว่าต้องรอให้บังแจ็คอนุมัติไม่ต้องมันเพิ่มเรียบร้อยแล้วแปลว่าคุณปานเทพเชื่อคำพูดบังแจ็คทันทีเลยโดยที่ไม่ไปตรวจสอบไม่ไปอ่านก่อนหรือว่าอ่านแล้วแต่ตั้งใจจะปักธงแบบนั้น
เพราะ 3 กุมภาพันธ์ 2568 iCloud ของคุณแตงโม Apple ทำคำขอถึงบังแจ็คว่าขอมอบให้รหัสผ่านและความปลอดภัยให้กับคนคนอื่นได้ไหมและต้องขออนุญาตจากบังแจ็คก่อนแสดงว่ามีคนทำคำขอไปถึง Apple นะครับ
ทางที่ไม่ใช่จดหมายนี้คือจดหมายที่ยืนยันว่ามีการเพิ่มผู้รับมรดกเข้าไปเรียบร้อยแล้วเจ้าตัวเนี่ยสามารถเพิ่มคนเข้าเป็นผู้รับมรดกได้จดหมายนี้มันถึงส่งถึงบังแจ็คว่าถ้าไม่ใช่คุณเป็นคนเพิ่มให้คุณไปเอามันออกคุณปานเทพยังบอกต่อว่าการที่พยายามจะร้องขอเพื่อเข้าเป็นผู้รับมรดกเพื่อจะได้เข้าถึง iCloud ของคุณแตงโมแล้วก็จะได้ลบเลยไม่ใช่นะครับมันลบง่ายมากมันสามารถลบได้ทันทีเดี๋ยวจะพาไปดูว่าลบยังไงและผมรู้ตัวแล้วว่าใครเป็นคนทำ
เพื่ออะไรไหมครับเข้าถึง iCloud ได้แล้วก็จะลบข้อมูลทั้งหมดเพราะบังแจ็คอ้างว่ากู้ได้
ค่ะ
รายการไหม
แล้ว
บังแจ็คเขาก็ปฏิเสธเพราะเขาถือเครื่องต้นฉบับอันแรกเลย
ค่ะ
แล้วคุณปานเทพก็ชี้เลยว่ามันคือคนพวกแบบ เรากำลังต่อสู้กับขบวนการเทคโนโลยีอะไรก็ตาม
นะครับแต่เรากำลังสู้กับเครือข่ายกองทัพเทคโนโลยีนะครับตอนนี้
ซึ่งไม่ใช่เลยทำไมคุณถึงไม่คิดว่ามันคือบังแจ็คทำไมถึงคิดว่ามันคือคนพวกนี้ 100% โดยที่คุณไม่สืบไม่หาก่อนแล้วมันบังเอิญต้องเป็นวันนั้นโอเคไม่เป็นไรเรามาไล่เรียงเป็นตรรกะกันตรรกะที่ถูกต้องก็คือว่าใครก็ตามที่สามารถเพิ่มตัวเองเข้าไปเป็นผู้รับมรดกแปลว่าอะไรฮะแปลว่าคนคนนั้นสามารถล็อกอิน iCloud ของคุณแตงโมได้ พิมพ์ล็อกอินได้เลยหรืออีกทางก็คือว่าคนคนนั้นถือเครื่องแตงโมอยู่ แล้วถ้าถามว่าคนคนนั้นเนี่ยล็อกอินเครื่องคุณแตงโมได้แต่ปัญหาก็คือว่าเวลาคุณล็อกอิน iPhone มันจะมีการตรวจสอบ2ปัจจัย หรือว่าอันเนี้ย 2FA การตรวจสอบ2ปัจจัยแต่ว่าเวลาคุณจะล็อกอินเครื่องคุณแตงโมมันจะขึ้นไปถามที่เครื่องหลักที่เคยล็อกอินหรือโอเคอาจจะมี iPad ก็ได้ถ้า iPad อยู่ที่บ้านที่ล็อกอินคุณแตงโมมันก็จะขึ้นถาม iPad เหมือนกันว่า มีการเข้าถึงข้อมูลของคุณอนุญาตไหมกดอนุญาตเสร็จมันจะมีรหัสขึ้นให้คุณกรอกแปลว่าโอเคมันจะขึ้นทั้งเครื่องคุณแตงโมที่บังแจ็คถือทั้ง iPad แตงโมที่อาจจะอยู่ที่ไทยก็ได้แต่เนี่ยแหละแปลว่าคนคนนั้นสามารถล็อกอินเข้า iCloud คุณแตงโมได้แล้วโอเคถ้าคนคนนั้นคือคุณกระติก ล่ะก็ แล้วถ้าโทรศัพท์เครื่องนั้นที่อยู่กับบังแจ็คมันมีหลักฐานสำคัญถ้าเป็นผมผมจะทำยังไงรู้ไหมฮะ iPhone มันง่ายมากกดเข้าไปที่ค้นหาของฉันมันจะมีปุ่มเลือกโทรศัพท์เครื่องนั้น รู้ตำแหน่งโทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วก็สามารถล้างข้อมูลโทรศัพท์เครื่องนั้นผมกดว่าลบข้อมูลเครื่องนี้ได้เลย ลบแล้วเครื่องนี้จะหายเลยแปลว่าเครื่องนั้นเครื่องที่คุณบังแจ็คถือเนี่ยจะลบหายเกลี้ยงหมดเลยรูปวิดีโอข้อมูลการโทรอะไรก็ตามคุณจะโดนลบหายเกลี้ยงแล้วคุณก็จะล็อกอินไม่ได้ ถ้าคุณเปิดเครื่องขึ้นมามันรีเซ็ตใช่แต่มันก็ยังถามหารหัสผ่าน iCloud ซึ่งบังแจ็คอาจจะไม่รู้รหัสผ่าน iCloud บังแจ็คจะรู้แค่รหัสผ่านที่เป็นกดโทรศัพท์เปิดใช่ไหมเป็นรหัส 6 หลักของ iPhone เพราะฉะนั้นตรรกะง่ายๆถ้ากระติกล็อกอินได้กระติกควรจะกดลบเครื่องนั้นเพราะเครื่องนั้นมีหลักฐานสำคัญอย่างที่คุณปานเทพพูด มีคลิปสำคัญอะไรก็ตามกระติกจะกดลบไปแล้วแล้วกระติกใช้งานไม่ยากหรอกของแบบนี้มันแค่กดค้นหา Google ก็ได้แล้วแถมถ้าคุณปานเทพบอกว่าอีกฝั่งคือแบบเชี่ยวชาญเทคโนโลยีตัดต่อรูปเก่งขนาดนั้นที่สามารถตัดต่อรูปแตงโมมาไว้ในรูปกลางคืนเนี่ยแปลว่าคนพวกนี้สามารถล็อกอิน iCloud แล้วสามารถลบเครื่องนั้นได้ง่ายแต่คือผมอยากจะแนะนำว่าเวลาคุณได้เครื่องอะไรไปที่เป็นหลักฐานเนี่ย ไม่ควรผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเป็นจุดอ่อนเป็นช่องว่างให้พวกมิจฉาชีพพวกคนที่ทำไม่ดีหรืออย่างเงี้ยที่จะไปใส่ร้ายใครเนี่ยไปใช้ในทางที่ไม่ดีผมไม่พูดดีกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็นั่นแหละก็คือถึงเวลาเขาสามารถลบเครื่องคุณได้เครื่องคุณก็จะหายเลยแล้วคุณก็จะเข้าเครื่องไม่ได้ด้วยถึงเวลาคุณรีเซ็ตเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะต้องล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่เป็น iCloud อันนั้นคุณก็จะลำบากแล้วนี่แหละฮะเขาทำได้ทำไมเขาถึงไม่ทำเขาล็อกอิน iCloud ได้เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมมันถึงขึ้นว่าเป็นผู้ติดต่อรับมรดกคนคนนั้นคือใครคือบังแจ็คนั่นแหละเพราะอะไรทำไมมันถึงบังเอิญจังก็เพราะว่าช่วงนั้นบังแจ็คกำลังจะส่งโทรศัพท์ให้คุณแล้วไงกำลังจะส่งโทรศัพท์กลับมาไทยแล้วบังแจ็คเสียดาย บังแจ็คก็เลยเพิ่มตัวเองเป็นผู้รับมรดกถึงเวลาสามารถดึงข้อมูลกลับได้บังแจ็คสามารถขโมยข้อมูลโทรศัพท์ของแตงโมได้เอาไปใช้ในอนาคตเกาะกระแสได้ต่อได้ผลประโยชน์แบบนั้น บังแจ็คนั่นแหละเป็นคนเพิ่มแล้วใครจะเป็นคนเพิ่มหรือถ้าไม่เชื่อดูตัวอย่าง iPad ผมฮะผมใช้ iPhone ผมที่เชื่อมเป็น iCloud เดียวกันนะผมจะลบ iPad นี้ได้มันจะมีปุ่มทั้งล็อกกับมีปุ่มทั้งลบ ปุ่มล็อกก็คือว่าเกิดมาไม่ใช่ข้อมูลสำคัญอะไรมากก็แค่เครื่องหายชั่วคราวแล้วเดี๋ยวจะมาตามดูก็ใช้ปุ่มแค่ล็อกก็พอหรือถ้ากลัวว่ามันจะโดนขโมยแล้วมีข้อมูลสำคัญเป็นข้อมูลบริษัทที่มันละเอียดอ่อนมากก็กดลบไปก่อน ลบข้อมูลทั้งหมดมันก็จะล้างเครื่องประมาณนี้สามารถกดได้ปุ่มเดียวได้อย่างง่ายดายมันก็จะขึ้นมาถามแล้วก็กดไปเลยตกลงล้างเครื่องจบมันก็เลยน่าแปลกว่าทำไมคุณปานเทพถึงต้องชี้ว่าเป็นคนบนเรือโดยไม่คิดตรรกะเหตุผลก็ว่ามีความเป็นไปได้แค่ไหนถ้าคนบนเรือล็อกอินได้แล้วก็ล้างเครื่องสิจะมาเพิ่มติดต่อรับมรดกทำไมแล้วทำไมต้องช่วงเวลานั้นทำไมถึงคิดว่าช่วงเวลานั้นเพราะว่า ก็บังแจ็คกำลังจะเสียโทรศัพท์เครื่องนี้ไปไงถึงได้เพิ่มตัวเองเข้าเป็นมรดกแล้วการจะดูว่าใครเพิ่มตัวเองเข้ามาสามารถดูได้ iPhone กดเข้าไปใน iCloud แล้วก็ดูว่าผู้ติดต่อรับมรดกคือใครคุณดูโปรไฟล์ได้ทำไมบังแจ็คถึงไม่แคปหน้าโปรไฟล์นั้นมาทั้งที่บังแจ็คสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าใครเป็นผู้ติดต่อรับมรดกดูโปรไฟล์ได้เลยมันจะขึ้นทั้งอีเมลทั้งหน้าโปรไฟล์ ทำไมไม่แคปมาทำไมไม่ดูเพราะอะไรเพราะตัวคุณเองนั่นแหละเป็นคนเพิ่มใช่หรือไม่แถมบังแจ็คมีคนให้คำแนะนำตลอดย้อนไปก่อนหน้าคุณอลิสเนี่ยแหละคุณอลิสติดตามข่าวคดีแตงโมแล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้คุณแตงโมเป็นคนสอนคุณบังแจ็คให้ข้อมูลว่าสามารถดูอะไรบ้างข้อมูลอะไรในโทรศัพท์บ้างเพื่อพิสูจน์ว่าแตงโมโดนทำร้ายหรือแตงโมไปอยู่ที่ไหนที่ไหนแตงโมใช้แอปอะไรอยู่สามารถดูได้เพราะอลิสเชื่อใจบังแจ็คอลิสคิดว่าบังแจ็คต่างหากคือช่องทางเดียวที่จะหาความจริงให้แตงโมและอลิสต้องการความจริงอลิสไม่ได้ต้องการการใส่ร้ายนะอลิสก็เลยสอนให้บังแจ็คเปิดซึ่งน่าเสียดายมาก น่าเสียดายไม่ควรมากผมว่าพลาดเพราะบังแจ็คเนี่ยอาจจะไปทำลายหลักฐานอะไรบางอย่างเครื่องนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่ไทย แล้ว ต้องมีใครสักคนที่ไว้ใจได้ที่ไม่ใช่แก๊งนี้เนี่ยไม่งั้นเนี่ยมันเห็นพอมันเห็นว่าแตงโมมีการใช้งานจริงณเวลานั้นจริงๆก็จะไปลบทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานก็จะไปทำลายทิ้งเพื่อให้ดูไม่น่าเชื่อถือซึ่งไม่รู้นะไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้หมดไหมถ้าตำรวจสามารถดึงข้อมูลสุขภาพการกดอะไรพวกนี้ดึงไปได้หมดมันก็จะดีมากหรือใช้ iTunes ที่จะดึงข้อมูลกลับเข้าไปหมดแล้วถึงเวลาถ้าเครื่องกลับมาค่อยดึงกลับ แบบนั้นจะดีมากแต่ไม่รู้ทำยังไงแล้วก็น่าเสียดายที่อาริสไปให้ความรู้กับบังแจ็คนั่นแหละจนบังแจ็ค ผมกลัวจะเป็นการทำลายหลักฐานซะมากกว่าเพราะว่าหลายอย่างเป็นการสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองได้กระแสแล้วสังคมก็โดนปั่นป่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆคือผมบอกก่อนว่าผมไม่ได้บอกว่าคนบนเรือบริสุทธิ์ผมไม่ได้เข้าข้างคนบนเรือแล้วผมก็มองว่าคนบนเรือต้องได้รับโทษเท่าที่เขาทำถ้าเขาประมาททำให้คนอื่นต้องถึงแก่ความตายเขาก็ต้องติดคุกตามนั้นต้องโดนรับโทษตามนั้นต้องเยียวยาแม่เขาครอบครัวเขาตามนั้น แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องรับโทษต้องรับโทษแต่ตามที่เขาผิดเท่านั้นแล้วถามว่าเขามีพิรุธไหมมีผมก็เพิ่งเห็นพิรุธไม่นานนี้ที่แซนก็บอกว่า ต่อก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่เคยบอกแต่อยู่ๆมาบอกว่าอ๋อแตงโมเนี่ยบอกว่ากระโปรงเปียกเราก็หันไปดูแล้วก็ว่าเปียกแล้วก็ตุ้มลงไปเลยร่วงลงไปเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นพิรุธจริงใช่แต่ถามว่ามันเป็นพิรุธถึงขั้นเป็นการฆาตกรรมไหมก็ไม่มันไม่ได้ชี้ไปถึงฆาตกรรมเลยมันก็อาจจะแบบประมาทหรือตัวเองอาจจะเป็นคนถีบหรืออะไรมันเป็นไปได้มันคิดแนวนี้แบบตกใจแล้วถีบหรือแตงโมพยายามคว้าไว้แล้วตัวเองตกใจก็สะบัดก็ได้มันเป็นไปได้หมดแต่ไม่ได้แปลว่าต้องแบบไปเฉือนขาผมว่าไม่ถึงขั้นนั้นถ้าเฉือนขารอยเลือดบนเรือถ้าเฉือนบนเรือต้องเห็นรอยเลือดบนเรือหรือถ้าไปเฉือนบนพื้นดินต้องเห็นรอยเลือดบนพื้นดินมันหาไม่เจอไม่มีใครหาเจอเลยแล้วภายในคืนเดียวเนี่ยเขาต้องทำทุกอย่างหมายถึงแบบทำลายหลักฐานบนเรือต้องเช็ดจนแบบคราบเลือดไม่มีซึ่งเป็นไปไม่ได้เช็ดยังไงคราบเลือดเวลาใช้แสงที่เป็นแสงพิเศษในการส่องก็เจอ แม้แต่ว่ากล้องวงจรต้องเห็นทั้งหมดกล้องวงจรทุกตัวก็ไม่ได้จับได้ว่ามีการทำอะไรมีแต่การไปแบบอ้างว่ามีการทำเพราะใช้ AI ไปปรับภาพแล้วก็อ้างว่าเขาไม่ได้วนหาเพื่อนเขาวนหาในคืนนั้นเนี่ยเพื่อนตกเขาวนหาแล้วก็มีหลักฐานจากชาวบ้านว่า ถ่ายคลิปมาว่าอีกฝั่งเนี่ยวนหาแล้วก็มีพูดว่าแตงโมตะโกนว่าแตงโมแตงโมวนวนวนเยอะมากออกข่าวแล้วตอนนั้นออกข่าวแล้วแต่คนเลือกจะปฏิเสธข่าวนี้เขาวนหาแล้วก็ร้องเรียกแตงโมแตงโมหลายรอบมากเห็นว่าหลายชั่วโมงนะกว่าเขาจะลงจากเรือเพียงแต่เขาไม่ได้ถึงเช้าไม่ได้อยู่ถึงเช้าเขาอยู่ถึงประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งหรือตีสองประมาณนั้นอะตั้งแต่4 ทุ่มกว่าที่ล่วงแล้วก็ถึงตีหนึ่งตีสองประมาณนั้นแล้วก็ขึ้นเรือขึ้นท่า แล้วก็มีคนถ่ายคลิปกู้ภัยก็ถ่ายตอนที่ขึ้นมาจากเรือแล้วก็ดูสลึมสลือดูเป็นคนเมาอ่ะแต่อย่างที่ผมบอกผมว่าเขากลัวเรื่องของความเมานั่นแหละที่เขาเมาแล้วขับแล้วก็ทำให้คนอื่นถึงแก่ความตายเขากลัวจะเป็นแบบนี้เขาก็เลยดูมีพิรุธอะไรหลายอย่างประมาณนั้นถัดมาข้อสุดท้ายก็คือว่าคุณปานเทพก็บอกว่าเนี่ยดูคลิปคุณอลิสสิทำไมอยู่ๆเนี่ยคนอะไรนั่งมอไซค์วิบวิบวิบแล้วก็อยู่ๆตัดมาที่เดินเลยแปลว่ามีการตัดต่อคือแปลว่าคุณปานเทพไม่เข้าใจระบบของการต่อคลิปใน TikTok ในแอปพลิเคชันเนี่ยพวกนี้มันสามารถเลือกคลิปตึกตึกตึก3คลิปติดต่อกันแล้วก็ต่อกันเวลาคุณเอาลงแพลตฟอร์มเนี่ยคุณสามารถเลือก3คลิปให้มันต่อกันไปในคราวเดียวแล้วตอนคุณปานเทพเนี่ยจับพิรุธเรื่องนี้ก็หาว่าเนี่ยสื่อยังมองไม่ออกเลยเป็นสื่อยังไงถึงดูเรื่องนี้ไม่ออก
แต่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เริ่มจากว่าใครจะวิ่งเร็วๆมอเตอร์ไซค์แบบนี้กลายเป็นซูเปอร์แมนเดินเลยทันที เป็นคลิปต่อเนื่องได้ยังไง
คือภาพมันมีรอยต่อชัดเจน
ชัดเจน
คนทำทีวีจะรู้ว่านี่คือการคัดชน ไม่ใช่คลิปเดียว
แต่ผมงงตรงไหนรู้ไหมผมงงกว่าก็คือคนอาชีพสื่อมองไม่ออกได้ยังไง
อืม
สื่อเขาดูออกเขาถึงไม่โต้แย้งเรื่องนี้เพราะแพลตฟอร์มมันมีให้เลือก3คลิปเอามาต่อกันไอการที่แบบอยู่ๆนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตัดไม่แปลกคุณไปดูใน TikTok เยอะแยะคนที่แบบพูดแล้วก็ตัดฉากตัดฉากตัดฉากแบบนั้นก็ตัดต่อเหมือนกันมันไม่มีอะไรพิรุธตรงนี้ไม่ใช่พิรุธเหมือนจับเล็กจับน้อยอ่ะ อันนี้ไม่ใช่เขาเอาให้ผมดูแล้วด้วยเขาแคปให้ผมดูแล้ววันเนี้ยผมทำแบบนี้ แล้วก็จริงเขาก็พิสูจน์แยกคลิปให้ดูแล้วเขาแยกคลิปในอัลบั้มให้ดูว่าเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปจริงๆแล้วเขาก็กดให้ดูว่ามันต่อกันได้จริงๆใน TikTok ของเขาอันนี้ไม่แปลกอันนี้ไม่ใช่พิรุธอะไรเลยแต่คุณปานเทพไปพูดเหมือนเป็นพิรุธใหญ่โตแล้วก็ไปบอกว่าสื่อเนี่ยดูไม่ออกได้ไงสื่อเขาดูออกคุณปานเทพเนี่ยดูไม่ออกเลยไม่มีความรู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์อ่ะควรจะไปหาคนที่รู้เรื่องอ่ะไปถามเขาไปศึกษาจริงๆควรจะเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมาเนี่ยหลายเรื่องแล้วเดี๋ยวผมแถมให้อีกเรื่องนึงถ้าคลิปที่มันต่อกันเนี่ย iPhone ยุคนี้สามารถกด pause ได้เวลาคุณกดถ่ายคลิปคุณสามารถกดหยุดชั่วคราวแล้วก็หันไปทางอื่นแล้วก็ต่อได้นะโดยที่คุณไม่ต้องไปถ่ายแยกแล้วมาตัดต่อไม่ต้องมันทำได้เลยในตัว iPhone ยุคนี้สามารถกด pause ได้เพราะฉะนั้น อนาคตถ้าเจอแบบนี้อย่าแปลกใจขอแค่พิสูจน์ให้เขาพิสูจน์ว่ามันเป็นกล้องของเขาเป็นมาจากโทรศัพท์ของเขาจริงๆซึ่งเขาก็พิสูจน์แล้วจริงๆ Instagram เขาก็พิสูจน์แล้วซึ่งไฟล์นั้นชื่อไฟล์ยาวๆนั้นอ่ะเป็นชื่อไฟล์ Instagram จริงๆไม่เชื่อคุณลองถ่ายลง Instagram แล้วคุณไปกดเซฟดูความละเอียดขั้นต่ำคือ720แต่อาจจะไปถึง 1080 แต่คือไม่มีทาง360มันเก่าเกินเก่ากึกมากไม่ใช่เครื่องคุณแตงโมแน่คุณแตงโม13 Pro Max ไม่มีทางไปต่ำขนาด360ถ่ายไม่ได้เลยโกหกทั้งเพจสุดท้ายคนก็อาจจะถามมาแล้วบังแจ็คไปได้คลิปมาจากไหนก็เขามีการพูดคุยกัน คุณอาริสเนี่ยมีการพูดคุยกับบังแจ็คแล้วก็มีส่งข้อมูลให้บังแจ็คไปเรื่อยๆหลายอย่างสอนบังแจ็คทำนู่นทำนี่แถมถ้าโอเคถ้าต่อให้ไม่คุยกันบังแจ็คสามารถมาโหลดคลิปจากอลิสได้อลิสโพสต์คลิปนี้ตั้งแต่ปี 2022 เดือนพฤษภาคม วันที่ 22 เขาไปโหลดได้แล้วก็มาอ้างเอาให้คุณปานเทพอ้างว่าเพิ่งกู้มาได้ง่ายมากแล้วคุณปานเทพก็คิดว่าตัวเองได้เป็นคนแรกก็เลยไปใส่โลโก้ทั้งที่คลิปนี้นี่ไงหลักฐานไงไปดูวันที่ที่อลิสโพสต์คือวันที่ 22 พฤษภาคม 2022 ชัดๆ 2565 นั่นแหละและตรงนี้มันก็พิสูจน์ได้ว่าคุณน่าจะไม่มีหลักฐานเด็ดอะไรถ้าคุณมีหลักฐานเด็ดจริงๆเนี่ยคุณจะไม่สนใจหลักฐานพวกเล็กๆน้อยๆจากบังแจ็คที่มันดูไม่ได้มีมูลอะไรแล้วก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันพิสูจน์อะไรไม่ได้คุณจะไม่สนใจเลยแล้วก็จะไม่มาโต้แย้งอะไรแบบนี้ถ้ามันไม่ได้ก็ปล่อยผ่านแล้วโอเคฉันพูดผิดก็ไปหาอันใหม่แต่แปลว่ามันค่อนข้างสะท้อนว่าน่าจะไม่ได้มีหลักฐานเด็ดอะไรอย่างที่ผมพูดไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนผมก็บอกว่าไม่น่ามีอะไรเด็ดหรอกหาไปเถอะตอนที่สสเต้มงคลกิจก็ไปหาผมก็บอกว่าไม่ได้หรอกไม่มีอะไรสุดท้ายอ้างว่าเป็นเจอคราบคล้ายๆเลือดก็ไม่ใช่ มันยากอะคือผมอยากให้สู้ที่ความเป็นจริงเหมือนอลิสสู้ที่ความเป็นจริงนะอลิสเอาเฉพาะให้ผิดจริงๆแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆก็ไม่ควรเขาสู้เพื่อแตงโมเขาอยู่ตั้งแต่วันแรกก่อนที่พวกคุณจะมานะประชาชนธรรมดาที่ไม่รู้จักกันแล้วก็ไปถ่ายหน้างานถ่ายตามแม่น้ำเดินไปแต่ละที่แต่ละที่มาหาแตงโมแล้วก็ขอพรให้แตงโมปลอดภัย อลิสคนคนนี้เป็นประชาชนธรรมดาที่มีความจริงใจต่อคุณแตงโมรู้ข่าวตั้งแต่คืนแรกก็ไปคืนแรกจริงจังมากกว่าผมจริงจังมากกว่าคุณหมอธวัชชัยมากกว่าคุณปานเทพแต่ละคนเขาไม่ได้อะไรเลยนะเขาทำฟรีเพราะเขาห่วงใยแตงโมแต่เขากลับโดนกระทำแบบนี้หรือตอนนี้ผมไม่ได้เรียกร้องว่าคนบนเรือจะผิดไม่ผิดแต่ผมกำลังเรียกร้องให้ประชาชนคนหนึ่งที่เขาทำถูกต้องมันเป็นของเขาคุณจะไปหักเขาทำไมจะไปทำลายเขาทำไมเพราะว่าตัวเองได้กระแสคนส่วนใหญ่เชียร์จะเล่นใครก็ได้อย่างนั้นหรือ ถ้าคุณเห็นว่าเป็นประชาชนธรรมดาคุณก็ต้องไปสืบกันว่าใช่ไหมแล้วคุณบอกว่าเป็นอวตารอวตารที่ไหนเลื่อนทั้งเฟซเลื่อนทั้งช่องเขาเลื่อนทั้ง IG เขาเนี่ยไม่ใช่อวตารนี่คือคนจริงๆ ที่ผมไม่พอใจที่ผมต้องเอามาทำอย่างที่ผมบอกผมไม่อยากจะทำเรื่องนี้แล้วเพราะว่าผู้ที่สมัครสมาชิกช่องผมไม่พอใจคนที่เป็นเพื่อนผมก็ไม่อยากให้ทำเพราะมองว่าเป็นการสกัดข่าวผมไม่อยากทำแล้วแต่นี่คือประชาชนธรรมดาที่ทำเกินไปมันชัดแล้วว่าคลิปนี้เป็นของเขาไม่ใช่ของบังแจ็คไม่ใช่ของแตงโมแล้วเดี๋ยวอาจจะมาอ้างอีกว่าอ๋อรู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้มันเคยโผล่บนอินเทอร์เน็ตอ้างไม่ได้เพราะผมปิดไปแล้วผมปิดจุดไปแล้วว่า คุณบอกว่ากู้มาจากเครื่องแตงโมถ้าคุณบอกว่ากู้มาจากเครื่องแตงโมแปลว่ามันไม่มีทางไปโพสต์ตั้งแต่ปี 2022 แล้ว มันคือคลิปเดียวกันถูกไหมทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ